ก็ขอกราบสวัสดี user ที่รักทุกคนนะครับ ผมแบบโคตรเซ็งไง user ไอ้เหี้ยเมื่อวานที่นั่งเติมโค้ดไป10กว่าโค้ดไอ้เย็ดแม่ กูเติมใส่รหัสผิดไอ้เหี้ย เมื่อวานผมได้ทำการจะขายของขายรหัสยศบาเลตไง ทีนี้ไอสัตว์เอ้ย เติมเข้าผิดตัวไอ้เหี้ย กูนึกว่าเติมเข้าตัวกู ไอสัตว์เสือกไปเติมเข้าตัวนี้330วัน คุยโอ้โห หัวร้อนไอ้สัตว์เอ้ย แม่งเมื่อวานก็ผมก็ตอนแรกพอเข้าเว็บมาปุ๊บใช่ป่ะมันให้คลิก login ผมก็กด login และทั้งที่ผมตอนที่ผมจะเข้ารหัสตัวนี้ใช่ป่ะที่ผมเข้าไปดูว่ามันเปลี่ยนอะไรให้มั่งวันนั้น user เป็นรหัสสุดท้ายใช่ไหม เพราะว่าเช็ครหัสให้เขาไงว่าเขาจะซื้อ 6,000 ไอ้เฮียเอ้ยแม่ง เสือกเติมเข้าตัวนี้ไอ้สัตว์เอ้ยโอ้โหร้อนโอ้เจ็บ เจ็บใจไอ้สัตว์เอ้ย330วันไอ้เหี้ย12โค้ดกู นะครับนะเดี๋ยวผมบอกให้นะว่าผมซื้อโค้ดที่ไหนผมซื้อโค้ดจากผู้ชายคนนี้คนหนึ่งครับผมกดดันราคาเขานะครับ <laughs> กดดันราคาเขาจนเขาขายถูกให้นะครับนะก็ผมว่าโค้ดมันหาง่ายครับก็อย่าลืมหากันใหม่นะครับเดี๋ยวผมก็ เซ็งอ่ะ330วันไอ้เหี้ย ช่างมันไปแล้วคุณผู้ชมบ๊ายบายอย่าลืมกดติดตามพี่เฟรมด้วยนะครับ เดี๋ยวก็จะมีโค้ดมาแจกนะฉลองนะครับนะสำหรับ 70,000นะรอ 70,000 sub แต่ตอนนี้เดี๋ยวเอา 56,000 เอ้ยเดี๋ยว 60,000 sub 65,000 sub เดี๋ยวมันจะแจกโค้ดนะครับเดี๋ยวก็ส่วนที่จะแจกรหัสนะครับเดี๋ยวแจกอาทิตย์หน้าเดี๋ยวหลังจากผมเข้าค่ายเสร็จเดี๋ยวผมจะเอารหัสมาแจกนะครับนะก็สำหรับโค้ดอันนี้ก็ ช่างหีแม่งมันครับไปแล้วครับบ๊ายบายครับ